สวัสดีค่ะเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูให้เด็กๆนะคะ สังเกตน้ำที่อยู่ในเหยือกน้ำค่ะ และก็คุณครูเปิดก๊อกค่ะ ปล่อยออกมาให้น้ำไหล เด็กๆสังเกตดูสิคะว่า มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นค่ะ จากเริ่มแรกนะคะ น้ำจะไหลแรงค่ะเด็กๆคะและก็ปริมาณน้ำที่อยู่ในหลอดหรือว่าอยู่ในเหยือกนะคะ ก็จะมีมากนะคะ ต่อมาเมื่อน้ำไหลออกนะคะ ปริมาณน้ำที่อยู่ด้านในค่ะ ก็จะค่อยๆลดลงลดลงค่ะ แล้วก็แรงของน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยก็จะค่อยๆเป็นยังไงคะช้าลงหรือว่าออกค่อยๆมากขึ้นนะคะ ค่อยๆค่อยๆไหลออกมานะคะ ดังนั้นค่ะ วันนี้ค่ะคุณครูจะมีกิจกรรมให้เด็กๆทดลองอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วกิจกรรมการทดลองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะทดลองเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย ดูกันนะคะว่าเราจะทดลองเรื่องอะไร สำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาสนุกกับการทดลองเรื่องแรงดันน้ำนั่นเองนะคะ ที่เราเห็นไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ การที่น้ำจะไหลออกจากก๊อกได้นะคะ มันก็คือเราเปิดก๊อกแล้วก็แรงดันด้านในนะคะ ก็จะดันให้น้ำออกมาข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองในวันนี้ค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย เด็กๆมองเห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณครูเลื่อนให้ดูนิดนึง วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ค่ะเด็กๆคะ เราจะมาดู คล้ายๆนะคะกับกิจกรรมที่ผ่านมาเลย แต่จะมีบางอย่างเปลี่ยนไปนะคะ สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือน้ำเปล่า วันนี้ก็ใช้น้ำเปล่าเหมือนเดิมค่ะเด็กๆคะ หรือเหมือนที่คุณครูบอกเลยว่าใครจะใช้น้ำสีก็ได้นะคะ สีที่ได้ก็คือสีจากอะไรคะ สีจากสีผสมอาหารค่ะ เราสามารถใช้ได้และก็ปลอดภัยนะคะ ต่อไปค่ะ ขวดพลาสติกนะคะ วันนี้คุณครูจะให้ใช้ขวดขนาด 1.5 ลิตรนะคะ หรือ ขวดที่มีขนาดเล็กกว่า 1.5 หรือ ใช้ได้หมดเลยนะคะ ใช้ได้หมดเลยจะโตกว่าหรือว่าจะเล็กกว่าใช้ได้หมดเลยนะคะ แต่ความเหมาะสมในวันนี้เพื่อที่เราจะได้สังเกตได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ คุณครูให้ใช้ขนาดขวด 1.5 ลิตรนะคะ ต่อไปค่ะ เทปกาวนะคะ เทปกาวอาจจะใช้ เทปใสก็ได้นะคะ หรือว่า กระดาษกาวก็ได้นะคะ เทปกาวนี้เราจะเอามาปิดรูนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เจาะรู3รูค่ะวันนี้เพื่อเปรียบเทียบแรงดันของน้ำนะคะ ตัวอย่างเมื่อกี้มีแค่ก๊อกออกจากก๊อกน้ำรูเดียวนะคะ แต่การทดลองจะใช้3รูดังนั้น คุณครูจะใช้เทปกาวนะคะ ปิดทั้ง3รูเลย เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ3ค่ะกรรไกรนี่นะคะกรรไกรใช้เหมือนเดิมนะคะ แต่กรรไกรเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ กรรไกรเนี่ยเราเอามาตัดอะไรตัด พลาสติกที่หุ้มขวดเอาไว้นะคะเอาออกให้หมดเลยนะคะพลาสติกหรือว่าเป็นตราต่างๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้มองเห็นน้ำข้างในชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะปากกาเคมีปากกาเคมีนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีปากกาเคมีค่ะทำยังไงเอ่ย สามารถทำได้ อาจจะใช้ปากกาดินสออะไรก็ได้ค่ะ จุดเอาไว้ที่ขวด เอาให้แบบว่าพอเรามองเห็นนะคะ พอจะมองเห็นได้หรือถ้าใครผู้ปกครองคนใดนะคะ สามารถกะได้ก็กะเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ปากกาก็ได้ อันนี้คุณครูไม่ห้ามนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดู อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าแหลมๆที่อยู่ข้างคุณครูนี้ค่ะ เป็นอันตรายนะ เด็กๆห้ามใช้โดยพละการนะคะ ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย นั่นก็คือตะปูค่ะ ตออะตะปออุปู นี่ไงนะคะ ตะปูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขออภัยด้วยตะปูคุณครูเขียนเลข5นะคะ จริงๆมันก็คือ6นั่นเองนะคะ มี6อย่างนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ น้ำเปล่านะคะ2ก็คือขวดพลาสติก 3คือกรรไกรค่ะ 4เทปกาว 5ปากกาเคมีและ6ค่ะ ตะปู เด็กๆไม่มีตะปูอาจจะใช้หมุดก็ได้นะคะ หรือใช้ใบมีดนะคะ มีดเจาะก็ได้นะคะผู้ปกครองค่ะ พยายามช่วยดูแลลูกๆด้วยนะคะ ผู้ปกครองขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองทำให้ได้เลยนะคะ ให้เด็กๆแปะเทปกาวอย่างเดียวก็ได้แล้วค่อยๆแกะออกมานะคะการแกะเทปกาวก็คือรีบแกะจากรูด้านบนลงมาตรงกลางแล้วก็ด้านล่างค่ะ แล้วก็ให้ไหลพร้อมๆกันเลย เพื่อจะได้สังเกตได้อย่างชัดเจนนะคะ ขั้นตอนวิธีการทดลองค่ะเด็กๆคะพร้อมหรือยังเอ่ย เตรียมอุปกรณ์เสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะ เด็กๆทดลองตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ คุณครูทดลองให้ดูก่อน เริ่มจากค่ะ เราเตรียมขวดพลาสติกค่ะ เห็นไหมคะ เอาสลากออกหมดแล้วนะคะ ตรายี่ห้อต่างๆ เราก็จะสามารถมองเห็นน้ำที่อยู่ด้านในได้อย่างชัดเจนนะคะ ปิดฝาค่ะ แล้ว อันนี้ก็คือเทปกาวสีอะไรก็ได้ หรือว่าขนาดไหนก็ได้นะคะ เอาแค่ให้มันสามารถแปะติดรูได้ก็พอนะคะ วันนี้คุณครูใช้สีม่วง แล้วก็ต่อไปค่ะ ตะปู หาหมุดหรือตะปูที่มันแหลมๆค่ะ จะใช้สำหรับเจาะนี่ปากกาเคมีนะคะ แล้วก็กรรไกรสุดท้าย ท้ายสุดก็คือน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราจะเติม เราจะเจาะรูก่อนที่จะเติมน้ำเปล่านะคะ หยิบขวดพลาสติกขึ้นมาค่ะเด็กๆทำไปพร้อมกันเลย ผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยนะคะ ใช้ปากกาเคมีค่ะ จุดเอาไว้ว่าเราต้องการที่จะเจาะตรงไหน พยายามนะคะ นับลงมาจากด้านบนของขวดนะคะ ด้านบนสุดเลยนับ 1 2 3 และค่อยเจาะรูที่1ค่ะ หรือว่าขั้นที่4ก็ได้ แล้วก็ลดหลั่นลงมานะคะ ระยะของมันก็จะเท่าเท่ากันทั้ง3รูนะคะ เจาะได้เลย ก่อนเจาะก็ปิดฝาก่อนเนาะ เราจะขังลมเอาไว้ข้างใน ขังอากาศเอาไว้ข้างใน แล้วเวลาเราเจาะเนี่ยมันจะได้ขวดมันจะได้ตึงๆแน่นๆไม่บูบี้นะคะ ขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองช่วยนะ เด็กๆห้ามทำคนเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเผลอพลาดแบบตะปูไปตำมือได้นะคะ เลือดไหลเลยนะ รูที่3ค่ะ เจาะลงมาเว้นระยะให้มันเท่าๆกันนะ นี่ คุณครูก็ใช้พลังเยอะเลย นี่ รูที่3 รูที่2 และรูที่1ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาเทปกาวปิดปากรูให้แน่นค่ะ พยายามดูนะคะ ขวดของเราจะมีรอยนะคะ รอยยุบลงไปนะคะ เป็นลายของขวดนะคะ เราจะต้องใช้มือค่ะบี้บี้บี้ลงไปนะคะ เพื่อจะได้ปิดให้แน่น น้ำจะได้ไม่ซึมออกมาก่อนนะ หารูที่1เจอหรือยัง เด็กๆปิดเลยค่ะ ทำเหมือนคุณครูเลย ปิดเสร็จแล้วรูที่2เห็นไหมคะ คุณครูใช้มือขูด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  เพราะว่าที่ขวดเนี่ยมันจะมีรอยบุ๋มลงไปนะ และรูที่3 แปะเลย เด็กๆแปะไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ เมื่อเราแปะเนี่ยรูจะปิดมิดสนิทเลย น้ำก็จะยังไหลออกมาไม่ได้ ต่อไปค่ะ เปิดฝาขวดแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปค่ะ ใส่ให้เต็มเลยก็ได้นะคะ น้ำเปล่าใส่ลงไปเลย ขวดขนาด 1.5 ลิตรจะบรรจุน้ำได้เยอะนะคะ เราจะใช้เวลาในการทดลองเนี่ยจะค่อนข้างนานสักนิดนึง ดังนั้นเด็กจะมีเวลานะคะในการสังเกตนะคะ ความเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้นนะคะ จริงๆแล้วขวดเล็กๆก็ทำได้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเปิด รูที่1ค่ะ ในขณะที่เปิดรูนะ เด็กๆพยายามเอียงขวดออกข้างๆนะ เดี๋ยว น้ำมันจะพุ่งเข้ามาหาตัวเราได้ เปิดเลยค่ะสังเกตเห็นไหมคะ โอ้ รูที่1เดี๋ยวนะ รอครูแป๊บหนึ่งครูขอแกะทั้ง3รูก่อนนะ ปุ๊บ ดูเลย เป็นยังไงคะเด็กๆคะ สังเกตเห็นไหมคะว่ารูที่อยู่บนสุดค่ะ ที่อยู่บนสุด แรงของมันก็จะเอื่อยกว่าเนาะ จะไหลได้ช้ากว่า แล้วก็ ไม่ไกลนะคะ จะค่อยๆหยุดลงเรื่อยๆ หยุดลงเรื่อยๆ เมื่อปริมาณน้ำในขวดลดลง เห็นไหมคะ เห็นไหมรูที่1เริ่มหยุดแล้ว ต่อไปรูที่2ค่ะ เริ่มปริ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 มอุ้ยไม่มีแรงแล้ว ไม่มีแรงแล้ว เมื่อกี้ยังพุ่งอยู่เลยใช่ไหมคะ แต่รูที่3ค่ะ รูที่ต่ำที่สุดค่ะ นักเรียนคะดูสิ มันไหลพุ่งแรงกว่าใครเลย แล้วก็ไปไกลกว่าใครด้วยนะคะ รูที่2เริ่มจะหมดแรงแล้วค่ะ เด็กๆดูสิคะ สังเกตดู น้ำก็จะมีความเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใช่ไหม ค่อยๆเอื่อยลงเรื่อยๆแล้วนะคะ ความไกลก็จะค่อยๆถอยลงถอยลงถอยลง เด็กๆคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ รู้หรือเปล่าเอ่ยว่ามันเป็นเพราะอะไรเอ่ย ทำไมน้ำรูที่1อะไหลไปได้ น้อยกว่าระยะทางเนี่ยสั้นกว่ารูที่2และรูที่3เป็นเพราะอะไรคะ นั่นเป็นเพราะว่าแรงดันของน้ำในรูที่1ค่ะ ปริมาณที่อยู่เหนือรูขึ้นไปค่ะ ปริมาณน้ำอาจจะมีอยู่น้อยค่ะ เมื่อน้ำลดลงลดลงเรื่อยๆ เท่ากับแรงดันของน้ำค่ะ มีน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นน้ำที่ไหลออกจากรูค่ะ จะค่อยๆช้าลงช้าลงช้าลงนะคะทำให้การพุ่งเนี่ยไปได้ไกลน้อยกว่ารูที่อยู่ด้านล่าง รูที่2ค่ะ จะพุ่งได้ไกลกว่ารูด้านบน แต่จะได้ใกล้กว่ารูที่อยู่ด้านล่าง เนื่องจากว่าน้ำที่อยู่ด้านบนค่ะ มีแรงดันนะคะ น้ำมีแรงดันน้อยกว่ารูที่อยู่ด้านล่าง หรือว่ารูที่3นั่นเอง ส่วนรูที่3นั่นหรอคะโอ้โห ยอดเยี่ยมพุ่งแรงมากเลย ไปไกลกว่าใครเพื่อน เพราะว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในขวดค่ะ เยอะกว่าใครเลยนะคะ ดังนั้นแรงดันของน้ำค่ะมันก็จะค่อยๆดันดันดันแรงด้านล่างก็พุ่งฉิวเลยใช่ไหมคะเอาละค่ะเด็กๆคะการทดลองเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาบันทึกผลกันอย่าลืมนะ ทุกครั้งเลยนะคะ ทุกวันเลยเราจะมีการบันทึกผลการทดลองด้วยนี่ใบงานใบนี้เลยนะคะ เด็กๆระบายสีน้ำด้วยนะ โอ้เดี๋ยวนะ ใบงานคุณครูให้ไปนะคะ อันนี้มีความผิดพลาดนิดนึงอาจจะเป็นขวดน้ำนะคะ จะเป็นใบงานอีกใบงานหนึ่งที่เป็นขวดน้ำเดี๋ยวครูจะส่งไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ต้องขอโทษด้วย วันนี้ลาไปก่อนและอย่าลืมนะอัดคลิปส่งมาให้คุณครูด้วย แล้วก็ใบงานที่เป็นขวดน้ำเดี๋ยวคุณครูส่งไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ